วัสดีครับวันนี้พบกับกายอีซูซุนะครับวันนี้กายจะพามาชมเจ้าคันนี้ เป็น Mu-x Active 1.9 สีขาวมุกนะครับคันนี้ ดาว 79,000 นะบอกไว้ก่อนคันนี้มาพร้อมชุดแต่งวาซูมา X รอบคันเลย นี่โลโก้วาซูมาพร้อมซึ่งก็มีชิ้นนี่ชิ้นกลางเป็นชิ้นขอบของตัวรถ ซึ่งก็มีชิ้นล้างนี่ชิ้นล้างจะมีเขี้ยวอย่างนี้ สวยๆเลยนะมาพร้อมไปเลย คันนี้ นับง่ายๆคือสเกิร์ตหลายชิ้นมากเราก็เยอะง่ายๆคือสวยไปเลยตั้งแต่แล้วไฟก็สวยไปแล้วมาพร้อมหมด นี่ซึ่งมาดูตรงล้อแม็กตัวนี้จะเป็น TE37 ย่อสีแดงตรงนี้นะครับพร้อมเลยมาพร้อมยางโตโย ตัวนี้จะแป้งเป็นครอบ18นิ้วจะเดิมล้อมันเป็น17นิ้วคันนี้มาพร้อมกับยาง265 60สวยๆเลยใช่ไหมลงตัวมี สุ่มล้อให้มีสติกเกอร์คาร์ดโลโก้วาซูมาพร้อม ส่วนตรงนี้ ก็มีในชุดสเกิร์ตของมันเลย นี่ ชิ้นนี้ด้วยนะชิ้นคาร์ดล้างก่อนถึงบันไดนี่ เป็นชุดแต่งของมันเลย ตัวนี้เป็นชุดข้อมันพร้อมไปเลย ฟิล์มตัวนี้ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกให้รอบคันพร้อมคิวกันซาด ฟิล์มเซรามิกนี่เรามีประกันให้ด้วยนะประมาณ 4-5 ปีประกันยาวๆไปเลยนี่เบ้ามือจับก็สีดำ ให้ตัดกับตรงนี้พอดีให้เข้ากันไปเลย ใช่พอเข้ารูมมันได้สวยไปเลยตั้งแต่อ๋อจ้าซุนพร้อมแต่งให้ไปเลยนี่ ส่วนคาดเอวตัวนี้ก็จะมีโลโก้วาซูมาพร้อมกับตัวนี้จะมีไฟให้ด้วยนะพอเปิดไฟหน้าไฟตัวนี้ขึ้นเลยพอเบรกไฟก็ขึ้น ซึ่งก็มีชิ้นบนเป็นชิ้นสปอยเลอร์บน ชิ้นล่างด้วยนี่จะมีตัดดำด้านเนี่ยพร้อมไปเลยนี่ซึ่งก็ถอจะเป็นถอทรงเหลี่ยม ตัวนี้เป็นถอลอกนะ ไม่ได้จอจริง เป็นถอลอก ใช่ครับ ซึ่งมีโลโก้มีโทร ล้อแม็กติดจาร้านนี้เลยกมลการยาง ลานชื่อดังฝ่ายหลังซิดฝ่ายปทุม นี่พอมาดูด้านนี้ ใช่ไหมส่งรถมันก็จะสวยอยู่แบบนี้เลย สวยตั้งแต่อรถเลยนะ นี่ดูภายในจะเป็นเบาะนั่งสีน้ำตาลอ่อน โลคาสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาสีน้ำตาลอ่อนสีดำสีแบบตัวท็อปเลือกได้หมดนะ ซึ่งก็ไอ้เบาะนั่งเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันดูแลง่าย ทำความสะอาดง่ายส่วนด้านล่างก็จะมีพรมให้ ตัวนี้ก็จะเป็นพรมข้าวรูปอย่างดีเลย ใช้งานยาวๆสามารถเอาผ้าเปียน้ำมัดเช็ดได้เลยซึ่งด้านข้างตัวนี้ ก็ทำนั่งง่ายหมด จะง่ายใช้งานดี นี่ดูข้างหน้า ข้างหน้าตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะ สำหรับจอตัวนี้จอจะเป็นจอ7นิ้วพร้อมกล้องถอยจะมีในตัว23 24จะมีหมด แต่ถ้าเป็น22น่าจะไม่มีนอกจากไปแต่งเพิ่มจอตัวนี้จะเป็นจอ7นิ้วพร้อมกล้องถอยให้เลยใช่ครับภายในจะล้อๆไปเลยครับผมคันนี้ไม่ได้ติดคันเร่งไฟฟ้านะ สำหรับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นสามารถคอมเมนต์มาหรือว่าทักทายใกล้มาคุยได้เลยใกล้พร้อมคุยพร้อมดูแลให้เสมอสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กายหน่อยสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย